คิดแบบนี้คุณจะโชคดีตอนตื่นนอน แน่นอน หลายๆคนรวมถึงตัวของบอสออนเอง บางครั้งบางทีก่อนนอนเรามักจะสับสนในชีวิตอยู่เสมอ คุณคิดถึงแต่เหตุการณ์ที่ผ่านมา ทำไมฉันทำพลาด ทำไมฉันพูดแบบนั้น ทำไมฉันคิดแบบนั้น ทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมฉันไม่ได้ดีเหมือนอย่างคนอื่นเขา ความคิดสับสนหรือแม้กระทั่งปัญหาที่เราเจออยู่ เราคิดสับสนวกวน มันจึงทำให้ทุกๆเช้าที่เราตื่นนอนขึ้นมา เราหงุดหงิด เราไม่อยากตื่น เราไม่อยากทำอะไร เราไม่อยากจะลุกจากเตียงนั้น หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเจอกับความโชคดีทุกๆตื่นนอน ก่อนนอนในทุกๆคืน ให้คุณนึกถึงเหตุการณ์แห่งความสำเร็จ หรือเหตุการณ์เรื่องราวข่าวดีที่คุณได้เจอวันนี้ หรือหากคุณคิดไม่ออก เหตุการณ์อะไรล่ะ ที่ทำเข้ามาหาคุณ แล้วทำให้คุณเกิดความสับสนในหัวใจ ลองคิดถึงเหตุการณ์นั้น มีสิ่งดีหรือมีบทเรียนดีๆอะไรจากเหตุการณ์นั้น แล้วคุณเริ่มที่จะขอบคุณกับความสำเร็จเล็กๆ กับความโชคดีเล็กๆ แม้กระทั่งมีคนถือกาแฟมาให้คุณ เปิดประตูให้คุณ นั่นคือความโชคดีของคุณ จงรู้สึกขอบคุณ และรู้สึกยินดีกับทุกๆข่าวดีที่คุณได้รับ จากจุดเล็กๆนี่เอง เมื่อคุณเริ่มนึกถึงความยินดี คุณจงยิ้มและรู้สึกขอบคุณ หลังจากนั้นหากคุณอยากเจอความโชคดีของวันพรุ่งนี้ คุณจงคิดไปก่อนล่วงหน้าเลย ว่าพรุ่งนี้คุณตื่นนอนขึ้นมา พร้อมด้วยร่างกายที่แข็งแรง ร่างกายที่มีพลัง ร่างกายที่สดชื่นแจ่มใส คุณเดินไปทำงาน หรือคุณอยู่บ้าน คุณประสบความสำเร็จในทุกๆการกระทำ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนมากมาย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ คุณคิดอย่างมีความสุข คุณคิดถึงวันพรุ่งนี้ วันแห่งความสุขของคุณ ไม่เอาความคิดที่เป็นพลังที่กังวลหรือสงสัย ให้คุณตัดทิ้งได้เลย ก่อนนอนคืนนี้ ขอบคุณเหตุการณ์ข่าวดีที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ และจินตนาการถึงความโชคดีที่คุณจะได้รับในวันพรุ่งนี้ คุณมีความสุข ความสำเร็จมากแค่ไหน ใครยินดีกับคุณบ้าง คุณรู้สึก say yes กับเหตุการณ์แบบนั้นในรูปแบบใด รับรองเลยว่าคุณตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า ในทุกๆวัน ที่คุณคิดถึงแต่ความโชคดีความสำเร็จนั้น คุณจะรู้สึกมีพลังอย่างอัศจรรย์ใจ คุณอย่าลืมที่จะทำมันในทุกๆวันนะ หากคุณอยากจะเจอความโชคดี แนวคิดแบบนี้จะเริ่มทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ที่สดใสและมีพลังในทุกๆเช้า หากคุณเป็นคนหนึ่งเริ่มทำปฏิบัติการนี้แล้วได้ผลยังไง เม้นไว้ใต้โพสต์บอกบอสออนมันนี่โค้ชได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ฟังพอดแคสต์บอสออนมันนี่โค้ชมาถึงณจุดนี้ เจอกันพอดแคสต์หน้าสำหรับพอดแคสต์นี้บอสออนมันนี่โค้ชสวัสดีค่ะ